สวัสดีครับ สวัสดี FC มีดีทุกเวลา ชาแนล วันนี้วันที่10ใช่ไหม
ถ้าพี่จะรักหรือว่าชอบผู้หญิงคนไหนอะ
ใช่วันที่ 10
10หรือ 11
พี่ควรจะให้เกียรติ
10ไป11
11
11วันนี้วันที่11 11
วันนี้วันที่11วันนี้วันที่11นะครับ แล้วก็ฝนตกด้วย แล้วที่สำคัญวันนี้เรามีเมนูร้อนๆนะหม้อไฟอีกแล้ว หม้อไฟเนี่ย ส่วนผสม ทุกอย่างเลยใส่ลงไปแล้ว ดูน่าทานมากและที่สำคัญนะครับ เรามาดูนี่ อันนี้คือพริก
มาแล้ว
พริกที่ใช้ใส่ลงไปในหม้อไฟตัวนี้นะครับ ที่ใส่เข้าไปในหม้อไฟตัวนี้พริกตัวนี้ได้มาจากไหนนะ จากภาคเหนือนะครับภาคเหนือตอนบนแถวเชียงรายนะครับ
ภาคเหนือภาคเหนือ ภาคเหนือ
เขาเรียกว่าพริกอะไรนะ
ภาคเหนือ มาลามาลา พริก
หม่าล่า
มาลาชาย
นั่นแหละอะไรประมาณนี้แหละครับนี่คือร้านนี้เรากำลังมากินกระทะร้อนหม้อร้อนกันดูโอ้โหนี่ดูโอ้โหนี่ดู
กินอย่างนี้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 เอาเนี่ย
นี่เอาพริกใส่ปาบ เข้าให้ นั่นเข้าให้เป็นไงแล้วทำไงต่อ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ฉันเต็มใจอยู่แล้ว
โอ้โหไม่อยากจะพูดเลยครับว่ามันแซ่บอีหลี
ฉันกับป๊าจริง
คือวันนี้ผมมากินที่ร้านอาหารของน้องนี่สองรอบแล้วนะ ผมไม่มีปลาเผาด้วยนะครับ
ๆยังไม่ต้องตอบ
แล้วก็จะมีไอ้นี่ด้วย
ฉันก็ได้เธอมีเวลาอยู่แล้ว
เนี่ย เหมือนรากโสมเลย
หรือเธอไม่อยากดูแล
เหมือนโสมเกาหลีตังกุยจับเลย เนี่ยเขากินรากนะครับต้นหอมประเภทนี้แต่ผมไม่รู้หรอกว่ามันเรียกอะไรแต่ว่าเมื่อวานนี้ลองกินไปแล้วนะครับรู้สึกว่าอร่อยดีนะใช้ได้ นี่ โอ้โหสุดๆเลยครับดูเห็นพุงมันด้วยเห็นพุงมันด้วย <laughs> นี่ใช้ได้เลยครับอร่อยอร่อย
หลายค่าย
ป้าบนี่ไฮไลท์อยู่น้ำพริกตัวนี้นะใครสนใจนะเราขายกระปุกละ20 บาททักไลน์มานะมีดีทุกเวลาไม่ใช่ใหญ่อย่างนี้นะปุกเล็กๆนะครับปุกเล็กๆเหมือนกระปุกกะปิอ่ะ
ได้ข่าวว่าถูกอุ้มไปอ่ะ
ติดตามได้นะมีดีทุกเวลา ชาแนลนะครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยววันนี้ขอกินก่อนนะมีปลาเผาด้วยนะครับแล้วมีอย่างนี้ด้วยโอ้โหอากาศดีบรรยากาศดี
เนี่ยมีตับด้วยตับด้วย
นี่เห็นไหมครับ อ่ะแค่นี้ก่อนหิวครับสวัสดีครับ